เอาข้าวไปกินลูก
ขอบคุณค่ะ เฮ้ย เฮ้ยหยุดนะไอ้คนจรจัดเอาข้าวกล่องฉันคืนมาเดี๋ยวนี้นะ เฮ้ยไอ้เบไอ้เบจริงๆด้วยอะ เบ รับเงินนี่ไว้สิฉันให้
อ่ะเอาข้าวไปกินลูก
ขอบคุณค่ะ เฮ้ย เฮ้ยหยุดนะ
เฮ้ยไอ้หนุ่ม
หยุดนะไอ้คนจรจัดเอาข้าวกล่องฉันคืนมาเดี๋ยวนี้นะ
ไอ้หนุ่มหยุดก่อน
เฮ้ยไอ้คนจรจัดเอาข้าวกล่องฉันคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ไอ้หนุ่มหยุดก่อน
โอ๊ย
โอ้ย มันวิ่งเร็วชะมัดเลยนางบิวจะเอายังไงดี
เออ เอางี้แล้วกันป้าเดี๋ยวป้าตามมันไปทางนั้นนะเดี๋ยวฉันจะอ้อมไปดักอีกทางนึงอะ
เออเออโอเคโอเค
หยุดนะแกจะหนีไปไหน
หยุดนะไอ้หนุ่มเอ็งหนีไปไหนไม่รอดแล้ว
เป็นคนจรจัดยังไม่พอยังเป็นหัวขโมยอีกเหรอแบบนี้ต้องส่งตำรวจให้เข็ด
ไม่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 เอาผมไม่ได้กินอะไรมาหลายวันแล้วสงสารผมอะนะ เงินผมก็ไม่มี สงสารผมเลยอย่าอย่าแจ้งตำรวจจับผมเลยนะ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 
ไม่ได้ขืนฉันปล่อยแกไปอ่ะแกก็ก่อเหตุแบบนี้อีกอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยฉันต้องตัดไฟตั้งแต่ต้นลม
เอ็งนี่มันหน้าตาคุ้นๆนะเนี่ย ไหนดิ ไอ้เบไอ้เบใช่ไหมเนี่ยนางบิวลองดูสิว่านี่มันใช่ไอ้เบเพื่อนเองไหม
ว่าไงนะป้า เฮ้ย ไอ้เบไอ้เบจริงๆด้วยอะ
เออ ใช่ ฉันเองอะ
แล้ว ทำไมแกถึงตกอยู่ในสภาพนี้วะเพื่อน ในที่สุดอะเราก็เรียนจบสักที
ใช่ไม่เคยคิดเลยว่าเวลามันจะผ่านไปเร็วขนาดนี้อะ
จริงนะ เออเบแล้วนี่แกวางแผนในชีวิตวัยทำงานของแกยังไงหรอ
ฉันน่ะเหรอฉันว่าจะออกไปหางานทำตามภาษาเด็กจบใหม่อ่ะแล้วแก
ฉันนะก็จะไปสมัครงานในบริษัทที่ฉันใฝ่ฝันว่าฉันน่ะอยากทำงานเออว่าแต่แกเหอะแกไม่มีบริษัทที่แกฝันไว้เลยเหรอ
ไม่อ่ะฉันน่ะนะได้ไหนก็ทำนั้นแหละขอแค่มันเลี้ยงฉันได้ก็พอแล้ว
โอเค งั้นเรามาแข่งกันดีไหมถ้าใครได้งานทำก่อนอ่ะคนนั้นชนะโอเคปะ
โอเคงั้นถ้าใครแพ้นะเลี้ยงหมูทะชุดใหญ่ด้วยนะเว้ย
ได้เลยเพื่อน
<laughs> ฉันไม่คิดเลยนะว่าจะเจอแกกับป้าที่เนี่ย ฉันจำแกไม่ได้จริงๆเลยฉันขอโทษด้วยนะ
ช่างเถอะ ว่าแต่แกจะบอกฉันได้หรือยังเนี่ยว่าทำไมแกถึงอยู่ในสภาพแบบเนี้ย
คือ ตั้งแต่ฉันเรียนจบไปอ่ะ ฉันก็หางานทำไม่ได้เลยอ่ะ บังเอิญไปเจอรุ่นพี่คนหนึ่งก็ชวนฉันทำธุรกิจอ่ะ สุดท้ายก็ไปไม่รอดแถมยังโดนโกงอีกอ่ะ แฟนฉันก็ทิ้งฉันไปฉันไม่เหลืออะไรเลย เงินก็ไม่มี ไม่มีแฟน ไม่มีเพื่อนฝูง ไม่เหลืออะไรทั้งนั้นเลยอะ
แล้วเองทำไมไม่มาหาข้ากับไอ้บิว
ผมไปหามาแล้วอ่ะแต่ก็ไม่เจอ
ก็เราย้ายไปอยู่สามโคกนี่ป้าเบมก็หาเราไม่เจอหรอก
เออก็จริงอย่างมันว่านั่นแหละ
ฉันไม่เคยคิดเลยนะ ว่าจะเจอแกกับป้าดาที่เนี่ย แล้วว่าแต่แกมาทำอะไรที่นี่เหรอ
พอดีป้าดาแกไม่ค่อยสบายอ่ะฉันเลยพาป้าแกเนี่ยกลับมาอยู่สามโคกจะได้อยู่ใกล้ๆฉันดูแลแกด้วย
อ๋อเออแล้วตอนนี้แกเป็นไงบ้างอะบิว
ก็ยังดีอ่ะที่มีงานทำ พอได้บ้างไม่ได้บ้าง ป้าดาก็ดันมาป่วยอีกอ่ะไหนจะค่าเช่าบ้านค่าน้ำค่าไฟค่าใช้จ่ายอื่นๆอีกอ่ะ
ชีวิตจริงมันโหดร้ายเหมือนกันเลยนะว่าไหม
อืม ดูดูไปแล้วอ่ะพวกเราอ่ะก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอก
ไม่หรอก บิวชีวิตแกดีกว่าฉันเยอะ
แล้วนี่เองพักอยู่ที่ไหนล่ะเบ
ผมอยู่กับเพื่อนขอทานอีกคนนึงอะครับ เราสร้างกระท่อมเล็กๆอยู่ตรงนู้นอะใกล้ๆบ่อน้ำอะกระท่อมใช้กันแดดกันฝนอะ เล็กๆตรงนู้นอะ
เฮ้ยไอ้เบเอ้ย
สวัสดีค่ะ อ๋อ ค่ะค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ค่ะ ป้าดา คุณหมอโทรมาบอกว่าคุณหมอเนี่ยได้คิวนัดป้าดาแล้วนะ เดี๋ยวฉันเนี่ยจะรีบพาป้าไปเลย
เออเออโอเคโอเค
เบ ฉันต้องรีบไปทำงานแล้วอะไว้เดี๋ยวเจอกันนะ
ได้บิว ฉันขอบคุณแกกับป้าดามากเลยนะสำหรับข้าวกล่องกล่องเนี่ย
ไม่เป็นไร งั้นฉันไปก่อนนะ ป้าดาไปกันเถอะค่ะ
ไป โอ้ย
เออ ป้าคะ รอหนูแป๊บหนึ่งนะคะ เบ รับเงินนี่ไว้สิ ฉันให้
บิว ไหนแกบอกว่า ช่วงนี้แกก็ไม่มีเหมือนกันไม่ใช่เหรอทำไมแกไม่เก็บไว้อะ
ไม่เป็นไรเพื่อน รับไว้เถอะ จะได้เอาไปซื้ออะไรกิน
ขอบคุณมากนะบิว ทำไมแกถึงใจดีกับฉันขนาดนี้
ก็แกเป็นเพื่อนฉันนี่ แกล้มอ่ะ แกต้องลุกขึ้นมาสู้นะ ฉันเป็นกำลังใจให้ ไปละ
ขอบคุณมาก ขอบคุณแกมากๆเลยนะเว้ย ขอบคุณแกจริงๆอะ แกคงไม่รู้หรอกว่า เงินแค่ร้อยเดียวอะ มันมีค่าสำหรับฉันมากขนาดไหนอะ ขอบคุณแกจริงๆนะบิว
ฉันไม่คิดเลยอะว่าฉันจะมีวันนี้ ฉันต้องมาตกงานเพราะระบบห่วยๆของบริษัทเหรอ แล้วแบบนี้ฉันจะทำยังไงอะ ไหนจะค่าเช่า ค่าไฟ ค่ารักษาพยาบาลป้าดาอีกอะ ทำไมอะ อะไรมันจะซวยขนาดนี้วะเนี่ย ทำไมสวรรค์ต้องกลั่นแกล้งคนดีๆแบบฉันด้วยอะทำไมอะ ป้า ป้าดา ป้า ป้าดา ป้าเป็นไงอะคะ
ไม่เป็นไรบิวไม่เป็นไรแค่เสลดมันติดคอเฉยๆอะ เองเป็นอะไรหรือเปล่าบิว
เออคือ คือว่า หนู โดนบริษัทไล่ออกอะป้า
อะไรนะ เองโดนไล่ออกแบบนี้ก็เองก็ตกงานนะสิ
ใช่ป้า หนูตกงานอะหนูเครียดมากเลยป้า ทำไมอะทำไมหนูต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยอะป้า
โอ้หลานป้า มานี่มา ไม่เป็นไรนะลูกชีวิตคนเราอะล้มแล้วก็ลุกขึ้นมาใหม่ได้นะลูกนะ
หนูรู้ แต่หนูกลัวว่าค่ารักษาพยาบาลป้ามันจะไม่พอ หนูกลัวแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวเลยป้า
ไม่เป็นไรลูก ป้าแก่แล้ว ถึงคราวตายมันก็ตายเองแหละ
ไม่เอาแบบนี้สิป้า ป้าอย่าพูดแบบนี้นะ ชีวิตหนูอ่ะมีแค่ป้าแค่คนเดียวนะ ป้าต้องอยู่กับหนูตลอดไปนะป้า
เชิญกลับบ้านไปได้แล้วค่ะ
ว่าไงนะคะ
ฉันบอกว่าให้กลับบ้านไปไง ไม่ได้ยินหรือไง
เออแต่ว่าฉันยังไม่ได้สัมภาษณ์งานเลยนะคะ
ไม่มีการสัมภาษณ์อะไรทั้งนั้นแหละ เชิญคุณกลับบ้านไปได้แล้ว
แต่คุณเป็นคนนัดให้ฉันมาสัมภาษณ์งานนะคะ แล้วคุณมายกเลิกแบบนี้ได้ยังไงอะ
ใช่ แต่เชิญคุณกลับบ้านไปเถอะค่ะ
ฉันไม่กลับค่ะ ฉันไม่ยอมแน่ ฉันต้องการคุยกับผู้บริหารที่นี่ ฉันจะบอกให้เขารู้ว่าพนักงานของเขาอะไม่มีความเป็นมืออาชีพเอาซะเลย
คุณจะไปบอกเขาทำไมอะคะ ก็ในเมื่อเขาอะเป็นคนบอกฉันให้มาบอกคุณเอง
อะไรนะคะ ทำไมอะ เพราะอะไรคะ
เพราะอะไรอะคุณไม่ต้องรู้หรอกค่ะ เอาเป็นว่าคุณอะกลับบ้านไปเถอะนะคะ อย่าทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่เลย ฮัลโหลค่ะ อ๋อ ค่ะ กำลังไล่ไปอยู่ค่ะ อะไรนะคะ ลูกชายคุณอนายมาถึงแล้วเหรอคะ โอเคค่ะ ได้ค่ะ
อ๋อ สงสัยคงจะมีเด็กเส้นมาแย่งงานฉันใช่ไหมคะ
นี่คุณ อย่ามาพูดจามั่วซั่วนะ คุณไม่รู้อะไรอ่ะ เอาเป็นว่าคุณอ่ะ รีบกลับบ้านไปเถอะค่ะ
เอ้ย ป้า ป้าจะไปไหนเนี่ย หนูบอกให้ป้านอนพักผ่อนไงคะ
โอ้ย ป้าก็อยากเดินเล่นน่ะ เดินออกกำลังกายบ้าง เองจะให้ป้านอนอย่างเดียวเหรอ เมื่อยอ่ะ
ป้า แล้วถ้าเกิดเป็นลมเป็นแล้งขึ้นมาเนี่ยจะทำยังไง เฮ้ยดื้อจริงๆเลย นั่งอยู่ตรงนี้แหละป้า
เออเออ
คุณ คุณรู้ได้ไงคะว่าฉันอยู่ที่นี่
ก็จากเอกสารสมัครงานของคุณไงคะ
เอ่อ แล้วคุณมาทำไมที่นี่อะคะ
ฉันมีของบางอย่างมาให้คุณนะคะ
นี่มัน
ฉันไม่เคยลืมเงินหนึ่งร้อยบาทที่แกเคยให้ฉันมาเลยนะบิว
ไอ้เบ
ไอ้เบจริงๆด้วย
ใช่ ฉันนี่แหละเบ
นี่มันอะไรกันอะ
ก็เพราะว่าเงินหนึ่งร้อยบาทที่แกให้ฉันในวันนั้นเนี่ย ทำให้ฉันมีทุกอย่างในวันนี้ไงล่ะ
เป็นไปได้ยังไงอะ ในระยะเวลาแค่ห้าปีอะนะ
ก็เพราะแกนั่นแหละบิว แกเนี่ยเป็นคนบอกให้ฉันสู้ นับตั้งแต่นั้นเนี่ยฉันก็สู้มาโดยตลอด ฉันเนี่ยไม่เคยใช้เงินที่แกให้มาเลยนะ ทุกครั้งที่ฉันเหนื่อย ฉันท้อหรือหมดหวังเนี่ย ฉันจะหยิบแบงค์ร้อยใบเนี่ย ขึ้นมาดูเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็เป็นเครื่องเตือนสติให้ฉันสู้ต่อ รู้ไหมว่าแบงค์ใบเนี้ย มันไม่ได้มีค่าเป็นบาทหรอกนะบิว แต่มันมีค่าเป็นแรงกายแรงใจที่แกให้ฉันนะบิว
เบ นี่แกอย่าบอกนะ ว่า แกเป็นเจ้าของบริษัทที่ฉันไปสัมภาษณ์งานอะ
ใช่ ฉันเอง ฉันเป็นคนสั่งให้น้ำว้าเนี่ยไล่แกกลับบ้าน เพื่อที่ฉันจะได้ตามแกมา เพื่อที่จะได้ตอบแทนบุญคุณแกกับป้าดาไง
คุณเบคะ มีคนมาสัมภาษณ์ตำแหน่งรองผู้จัดการคนนึงอะค่ะ คุณเบจะสัมภาษณ์เองเลยหรือเปล่าคะ
ไหนเอาเอกสารสมัครงานมาดูหน่อยสิ
เอ่อ มีอะไรหรือเปล่าคะ
ไล่เขากลับบ้านไป
เออ ทำไมอะคะ คุณเบจะไม่รับเหรอคะ แต่ว่าคนเนี้ยเขามีประวัติการทำงานดีเยี่ยมเลยนะคะ แถมยังมีคุณสมบัติตรงตามที่บริษัทเราต้องการทุกอย่างเลยค่ะ
ผมสั่งให้คุณไล่เขากลับไป คุณก็ไล่เขากลับไปสิ
เออ
ไป
คือแต่ว่า
ไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะเอางานไปให้เขาทำถึงที่เลย
ยยังไงนะคะ
เชื่อผมเลยครับ คุณทำตามที่ผมบอกก็พอ
ได้ได้ค่ะ โอเคค่ะ
บิว ยินดีด้วยนะ แกได้งานละ ฉันรับแกเข้าทำงานเอง ส่วนป้าดา ฉันจะออกค่ารักษาพยาบาลทั้งหมดให้กับป้านะ
ว่าไงนะ นี่แกพูดจริงเหรอ แกพูดจริงเหรอเบ
จริงสิ ฉันพูดจริงทำจริงอยู่แล้ว
ทำไมแกดีกับพวกเราแบบนี้ฮะเบ๊
ก็เพราะแกเป็นเพื่อนฉันไงบิว ส่วนป้าดาเนี่ย ก็เป็นผู้มีพระคุณมากๆ ถ้าวันนั้นเนี่ย ฉันไม่ได้น้ำใจจากแกแล้วก็ป้าดาเนี่ย ฉันไม่มีวันนี้หรอก
ไอ้เบ
ขอบคุณนะเว้ยเพื่อน
ไม่เป็นไร